สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับฟังอีกแล้วนะครับเราต่างก็ไม่สามารถจะรักษาภาพลักษณ์ให้เป็นคนเดียวกันได้ตลอดเวลาและมันก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับการทำตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอเมื่ออยู่ต่อหน้าแฟนคนรักหรือสามีแต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ยกเว้นว่ามันจะเป็นพฤติกรรมแย่ๆที่คุณทำซ้ำๆจนทำให้เขารู้สึกเบื่อจนเริ่มจะตีตัวออกห่างและเมื่อมันเกิดขึ้นซึ่งน้อยคนนักที่จะยอมพูดตรงๆถึงตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องสังเกตด้วยตัวเองจากพฤติกรรมของเขาในวิธีสังเกตเมื่อคนรักออกห่างเพราะพฤติกรรมของคุณมาเริ่มกันที่หนึ่งเขาดูไม่กระตือรือร้นในการใช้เวลาร่วมกับคุณแบบสองต่อสองไม่ว่าพวกคุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามหากเขาไม่สามารถใช้เวลาอยู่กับคุณได้นานๆและดูเหมือนว่าอยากจะออกไปจากสถานที่ตรงนั้นเสียเหลือเกินหรือมีท่าทีว่าจะปฏิเสธอยู่เสมอเมื่อคุณชวนเขาไปเที่ยวที่ไหนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆการแสดงออกเช่นนี้ของเขาอาจหมายความว่าเขารู้สึกอึดอัดอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เวลาร่วมกับคุณเพราะคุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้ๆหรือเป็นการผลักไสให้เขาออกห่างจากคุณสอง เขาหยุดรับฟังสิ่งที่คุณต้องการจะพูดหากไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องที่เขาไม่รู้สึกสนใจเป็นพิเศษก็อาจจะสื่อให้เห็นว่าเขารู้สึกเบื่อในเวลาที่คุณกำลังพูดถึงเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาและหากคุณยังคงไม่หยุดเรื่องดังกล่าวแล้วนำเรื่องนั้นไปเล่าให้คนรอบข้างฟังหลายๆรอบการกระทำของคุณจะไม่ได้ทำให้เขาหายไปเท่านั้นแต่มันอาจจะทำให้คนฟังค่อยๆหายไปด้วยอีกทั้งยังอยากจะบอกให้คุณรู้เอาไว้ว่าที่เขาทำเช่นนี้ก็เพราะต้องการเวลาส่วนตัวหรือไม่อยากอยู่ใกล้คุณในบางครั้งนั่นเอง สาม เขาเริ่มบ่นถึงพฤติกรรมของคุณกับคนรอบข้างไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าหรือลับหลังเขาก็ทำแบบนี้ตลอดและพฤติกรรมของเขาที่บ่นถึงส่วนใหญ่หรือพูดว่าคุณทำให้เขาเสียความรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นคุณก็ควรรู้ไว้ด้วยว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจและเป็นการผลักไสให้เขาตีตัวออกห่างจากคุณส่วนสาเหตุที่เขาไม่พูดกับคุณตรงๆก็เพราะเขาไม่สบายใจที่จะพูดทุกอย่างกับคุณหรือเคยบอกเคยเตือนแล้วแต่คุณไม่เคยฟัง สี่ เขาใช้เวลากับเพื่อนมากขึ้นและเริ่มมองผู้หญิงคนอื่นบางครั้งมันอาจจะหมายถึงการขาดการสื่อสารที่ดีระหว่างคุณกับคนรักก็เลยทำให้เขาหันไปใช้เวลากับเพื่อนเสียส่วนใหญ่และเริ่มจีบผู้หญิงคนอื่นบ้างเป็นครั้งคราวเพื่อทำให้คุณรู้สึกหึงหวงและหันกลับมาสนใจเขาเหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกันหากไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวมาพฤติกรรมดังกล่าวของเขาก็หมายความว่าเขาพร้อมจะเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะครับถ้าเขาไม่ยอมบอกว่าอะไรในตัวคุณทำให้เขารู้สึกเบื่อและคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าที่เขาจากไปมันเป็นเพราะคุณไปทำพฤติกรรมแย่ๆใส่เขาจนทำให้เขาทนไม่ได้จริงๆก็ถึงเวลาแล้วที่ควรจะหันมาพูดคุยกันและคุณก็ควรฟังสิ่งที่เขาพูดให้มากขึ้นพร้อมกับเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่จะได้มีรักที่มีความสุขและอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที แอล ซี ไทย ดอท คอม ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปสนใจเรื่องใดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ